ในบทเรียนนี้เราจะแสดงให้คุณเห็นวิธีใช้ฟีเจอร์แท็บเล็ตเฉพาะ ซึ่งช่วยให้สามารถเซ็นเอกสาร พี ดี เอฟ ใบเสร็จและใบแจ้งหนี้ได้ โดยตรงบนแท็บเล็ตหรือ iPad ฟังก์ชันนี้ถูกนำมาใช้ใน PassportScan Cloud เพื่อจัดการลายเซ็นดิจิตัลอย่างง่ายรวดเร็ว และไม่จำเป็นต้องพิมพ์เอกสารออกมา เราจะพาคุณไปทีละขั้นตอนทั้งการตั้งค่าและการใช้งานเครื่องมือนี้ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการโต้ตอบระหว่างแขกกับพนักงานต้อนรับ และทำให้การทำงานที่เคาน์เตอร์ต้อนรับสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในการใช้บริการนี้คุณจะต้องมีอุปกรณ์ สอง เครื่อง เครื่องแรกคือแท็บเล็ตหรือ iPad ที่วางไว้ที่เคาน์เตอร์ต้อนรับสำหรับแขก ใช้สำหรับการเซ็นฟอร์มหรือเอกสาร พี ดี เอฟ เครื่องที่ สอง คืออุปกรณ์บริการเช่นสมาร์ทโฟน iPhone หรือแท็บเล็ตอีกเครื่องที่พนักงานต้อนรับจะใช้ในการสแกนเอกสาร อุปกรณ์ทั้งสองจะต้องติดตั้งแอป PassportScan Cloud และเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi เดียวกัน เพื่อให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง ตอนนี้เรามาดูกันว่าตั้งค่าและเชื่อมต่ออุปกรณ์ สอง เครื่อง โดยตรงจาก PassportScan Cloud Workspace อย่างไร จากหน้าจอหลักคลิกไอคอนรูปเฟืองที่มุมบนขวาเพื่อเข้าถึงส่วนการตั้งค่า Settings ในเมนูด้านซ้ายเลือกอุปกรณ์ Devices จากนั้นเลือกอุปกรณ์ที่จะใช้โดย พนักงานต้อนรับ ในส่วนโหมดอุปกรณ์ Device Mode ให้เลือก Full Mode และบันทึกการตั้งค่า ตอนนี้กลับไปที่รายการอุปกรณ์และเลือกอุปกรณ์ที่คุณต้องการมอบให้กับแขกนั่นคือแท็บเล็ตที่วางไว้ที่เคาน์เตอร์ต้อนรับเพื่อความชัดเจนคุณสามารถเปลี่ยนชื่อตัวอย่างเช่น Tablet Signature ทางด้านขวาใต้โหมดอุปกรณ์ Device Mode ให้เลือก Signature Mode และบันทึกการตั้งค่า เมื่อเสร็จแล้วกลับไปที่แท็บอุปกรณ์บริการและไปที่ Link Device ที่นี่ให้เลือกแท็บเล็ตที่ตั้งค่าในโหมดลายเซ็น Signature Mode ซึ่งจะแสดงรหัสตัวอักษร และตัวเลขอยู่ข้างๆ คลิกบันทึก Save เพื่อยืนยันการตั้งค่าทั้งหมด ในการนำการตั้งค่าไปใช้จำเป็นต้องออกจากระบบ Log out และเข้าสู่ระบบใหม่ Log back in เศร้า ครั้งแรกที่อุปกรณ์ที่กำหนดให้ผู้เข้าพัก จากนั้นที่อุปกรณ์บริการ
Static I P.
ด้วย ไอ พี แบบคงที่การ synchronize ระหว่างอุปกรณ์จะคงที่และต่อเนื่อง ในโหมดลายเซ็น Signature Mode อุปกรณ์จะสื่อสารกันผ่านเครือข่ายภายในโดยใช้ที่อยู่ ไอ พี PassportScan ใช้ ไอ พี ที่ลงทะเบียน เมื่อเข้าสู่ระบบเพื่อจัดการการสื่อสารนี้ อย่างไรก็ตามหากเราเตอร์กำหนด ไอ พี ใหม่ โดยอัตโนมัติ ผ่าน ดี เอช ซี พี และอุปกรณ์ไม่ได้เข้าสู่ระบบอีกครั้งระบบจะยังคงค้นหาที่อยู่เดิมทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการเชื่อมต่อ เพื่อป้องกันสิ่งนี้เจ้าหน้าที่ ไอ ที ต้องตั้งค่า ไอ พี แบบคงที่ให้กับแต่ละอุปกรณ์โดยตรงบนเราเตอร์ การตั้งค่าในพื้นที่นี้ ซึ่งจัดการโดยสถานที่ให้บริการจะช่วยให้ระบบมีความเสถียรในโหมดลายเซ็น ตอนนี้เรามาชมการสาธิตกันพนักงานต้อนรับหยิบอุปกรณ์บริการใส่ หมายเลขห้องสแกนเอกสาร และเลือกแบบฟอร์มความเป็นส่วนตัวในภาษามาตรฐาน ในจุดนี้ แขกจะเห็นแบบฟอร์มบนแท็บเล็ตที่จัดไว้สำหรับผู้เข้าพักที่เคาน์เตอร์หน้า และสามารถเซ็นชื่อดิจิทัลได้ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเอกสารจะถูกเก็บอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องพิมพ์บนกระดาษ paper ขอบคุณที่รับชมวิดีโอการตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้แขกของคุณสามารถเซ็นดิจิทัลได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โปรดเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา passportscan dot net.